สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยก็ว่าได้นะครับผมก็อื่นนั้นก็ต้องแบบสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนย้อนหลังด้วยนะครับผมซึ่งผมเพิ่งจะได้มาทำคลิปเป็นวันนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครระดับ S ที่น่าปั้นนะครับผมที่มันดีเหมาะกับการใช้งานนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นนั้นหลายๆคนคงจะเล่นแบบกิจกรรมต่างๆทำการสุ่มหรือว่าอะไรไปนั้นแบบหาตัวละครระดับ SS ไม่ได้เลยก็เลยอยากจะหาตัวละครระดับ S แบบมาปั้นมาเล่นบ้างนะครับผมจะพาทุกคนมารับชมกันครับผมว่าตัวละครระดับ S มีตัวไหนที่เป็นแบบ น่าปั้นแล้วก็ดีมากๆนะครับทุกคนก็อันนี้ไม่ได้เรียงลำดับนะครับผมตัวที่ผมพูดถึงนี้อาจจะไม่ดีที่สุดนะแต่ว่าผมจะขอยกมาว่ามีตัวละครไหนบ้างที่น่าปั้นนะครับผมตัวแรกเลยไอ้เจ้าล็อกลีนี่ครับผมแนะนำมากๆเลยนะครับผมธาตุมันจะเป็นตัวของธาตุไฟครับอาชีพจะเป็น shooter นะครับผมเหมือนเป็นพวกแบบนินจาสาย skill damage ประมาณนี้แต่ว่าล็อกลีนี้จะเป็นสายควบคุมครับผมมันจะมี skill stun ว่าที่ skill 1ครับตอนปล่อย skill อ่ะจะทำ damage 220% มีโอกาส 50% ที่จะ stun ศัตรู2รอบนะครับผมมันจะสุ่มโดน2ตัวที่อยู่แถวหลังนะครับผมแถวหลังมันจะใส่ได้แค่3ตัวจะสุ่มโดนแค่2ตัวนะครับผมแต่ก็จะสุ่มอีกว่าจะติด stun หรือเปล่าโดยมีโอกาส 50% ครับโดยที่ skill ที่3ของมันอ่ะเมื่อโจมตีปกติคือติด stun เลยนะครับผมถ้าเป็นขั้น3นะใครที่เป็นแบบแค่5ดาวปกติไม่ได้อัพอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 50% ถ้าอัพเป็น6ดาว skill มันจะเป็นขั้น2ก็อยู่ที่ 75% ครับแต่ถ้าเราอัพเป็นขั้น3เมื่อไหร่ก็ตีนี่คือติด stun แน่นอนเลยครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายเมื่อเลือดมันต่ำกว่า 50% อ่ะมันจะทำ damage แรงขึ้นแก่ตัวละครที่แบบติดสถานะ stun นะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้โฟกัสเอาส่วนนี้เราก็เล่นเป็นสายแบบ เอาไล่ stun ไว้ก็ได้หรืออัดเป็นตัว damage หลักก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเตะแรงมากๆเหมือนกันครับสำหรับล็อกลีแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็ผมแนะนำเอาไปเล่นเป็นตัว support คอยเอาเป็นแบบเอามา stun นะครับผมก็ดีมากๆเลยครับ ส่วนพวกโจจิอิทาจิเนจินี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำนะครับผมมันเป็นตัวละครที่แบบ stun ไอเฉพาะสายนะครับผมเหมือนโจจิกับเนจิเนี่ยก็ต้องเป็นเนจิ stun พวก support โจจิเนี่ยก็จะโดนแบบตัวละคร stun assassin นะครับผมซึ่งแบบมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีแบบใครที่จะเล่นตรงสายครับผมยกตัวอย่างเช่นอิโนะนี้ก็สามารถที่จะปั้นได้แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่เป็นแบบถ้าใครมีสายธาตุลมนี้สีเขียวนี้ก็สามารถปั้นได้นะครับผมอิโนะนี้เมื่อปล่อย skill ทีมจะ skill แรงขึ้นครับแต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็สามารถที่จะเอาเข้ามา sup ได้นะครับผมอิโนะนี้ก็แบบเหมาะกับการที่จะเอามาเล่นแบบเป็น support นะครับผมเพราะว่าตอนปล่อย skill นั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นหินด้วยแล้วก็ทำให้ทีมเรานั้น skill แรงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ว่ามันจะแบบไม่ได้โดนทุกตัวนะทุกคนอันนี้ก็จะโดนแถวหลังที่ปกติก็เหมือนจะโดนตัวแถวหน้านะครับตัวโดนตัวหน้าตัวเดียวครับผมมีโอกาสทำกลายเป็นหิน 55% แล้วก็มีฮิวด้วยนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมส่วนตัวผมก็มองว่าพอที่จะใช้ได้แหละแต่ก็แบบ ไม่จำเป็นมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ดีกว่าตัวอื่นๆนะครับผมก็ข้ามไปเลยนะส่วนของจูโกะนี้ผมก็ไม่อยากแนะนำสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าปั้นเป็นตัว damage ได้ไหมได้นะครับผมถ้าแบบหาตัว damage ไม่ได้เลยจริงๆเราค่อยมาปั้นตัวนี้นะเอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับผมต่อมาเลยครับผมเราขอแบบข้ามไปรัวๆครับผมตัวที่ผมไม่พูดถึงนี้คือข้ามไปเลยนะครับผมถามว่ามันดีไหมมันก็อาจจะมีข้อดีของมันแหละแต่เราจะเล่นยากครับเราไปปั้นตัวพวก SS ดีกว่าครับผม ตัวต่อไปครับที่ผมแนะนำเป็นอยู่ในท่าสายฟ้าก็คือจานไก่นะครับผมไก่นี้จะดีมากๆเลยครับผม skill 1ปล่อยไปนั้น 35% เกาะครับผมและก็ที่สำคัญเลยมีรีเลือดครับทุกคนแบบแม่เตะโดนแถวหน้านะครับผมแล้วก็มีฮิวเลือดด้วยจัดว่าแบบสุดๆครับฮิว6รอบเลยนะ skill 2ก็เป็น skill ติดตัวทั่วไปนะครับผมมีบล็อกมีเกาะ skill 3นี้คือดีเลยเวลาที่ศัตรูตีมันจะลด critical ศัตรูลง 15% แล้วก็ไอพลังโจมตีลง 15% นี่คือดีมากนะทุกคนเพราะว่าสมมติว่ารอบ2อ่ะรอบแรกตีปกตินะรอบ2ฝั่งตรงข้ามตีแล้วมันก็โดนเป็น2 stack คือลบไป 30% เลยลบคีไป 30% นี่แบบโหแทบจะไม่ติดเลยนะจัดว่าเป็นอีกตัวระดับ S ที่น่าปั้นมากๆครับผมแถมเมื่อมันโดนโจมตีอ่ะการเคาน์เตอร์กลับไปอ่ะมันเป็น damage 200% เลยนะทุกคนจัดว่าแบบดีมากๆเลยพลังติดตัวมันก็อยู่ที่ 33,000 พลัง damage รวมนะก็ไม่ถือว่าเลวร้ายเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวหลักที่สามารถปั้นได้เพราะว่า สายที่แนะนำอ่ะผมอยากแนะนำให้สุ่มตัวของไทยธาตุสายฟ้าเพราะว่ามันจะมีทั้งของไอตัวคาคุสึที่เป็น damage แรงมากแล้วก็คาคาชิคามุยที่เป็น damage แบบหลังๆมานี้จะแรงมากนะครับผมเกะก็สามารถเอามาแบกต้นเกมได้แต่หลังๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะ โอเคครับเมื่อกี้เราถึงคาคาชิแล้วนะทุกคนก็ตัวต่อไปครับผมเป็นตัวละครสาย support ซากุระครับ ตัวนี้จะเป็นตัว support ครับผมซากุระก็เปรียบเสมือนกับตัวของคล้ายๆกับตัวของ นามิที่อยู่ในเกมของวันพีซนะทุกคนก็ skill 1เมื่อปล่อยไปจะลดพลังโจมตีศัตรู 10% แล้วก็มาเพิ่มฝั่งเรา 20% เลยนี่ก็ดีมากๆเลยนะครับผม skill 3ตีปกติก็ลดพลังป้องกันศัตรูไป 20% นะครับผมก็จัดว่าดีนะอันนี้เมื่อแบบ ตัวละครตายครับจะเพิ่มพลังโจมตี 20% 2 รอบแก่ตัวละครทุกตัวในทีมของเรามันจะต่างจากเกมของ One Piece One Piece ก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% อ่ะมันจะเป็น buff ลดพลังป้องกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็3 skill หน้าน่าจะเหมือนกันครับทุกคนมี speed 15 speed 30% HP 30% บล็อกอันนี้ก็ต่างอยู่นี่หว่ามันมีบล็อกด้วยก็ซากุระจัดเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอามา sup เอาไว้ตีบอสได้นะครับผมเพิ่มโจมตีฝั่งเราแถมยังเป็นลดพลังป้องกันฝั่งนู้นเป็นเปอร์เซ็นต์อีกทำให้ทีมเรานั้นแบบตีบอสแรงมากเป็นตัวที่จำเป็นมากๆสำหรับทีมเบื้องต้นนะครับผมสามารถใช้ได้ในระยะยาวก็ได้แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร sup ที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครระดับ S แล้วนะครับผมจัดเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลยส่วนตัวต่อไปที่ผมอยากแนะนำครับธาตุของธาตุน้ำเนี่ยเทนเทนครับผมอันนี้คือใครที่อยากได้ทั้งแบบยืนนานๆแล้วก็ damage แรงๆครับมีเคาน์เตอร์ผมแนะนำเทนเทนเลยมันมีความสามารถเลือดไหลด้วยนะครับทุกคนด้วย skill 1ตอนปล่อยไปนั้นจะสร้าง damage 152% แล้วก็จะทำเลือดไหลนะเลือดไหล 170% ครับผมแรงกว่าตอนปล่อย skill อีกนะเป็นระยะเวลา 3 รอบแต่จะ random 3 ตัวครับผม แถมรับ damage เบาลงจาก critical 35% สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามตี cri 100,000ไอตัวของเทนเทนมันก็จะแบบรับ damage เบาลงจาก100,000ก็จะหักไปเหลือ 65,000 ประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบรับ damage จาก cri เบาลงแต่ถ้าไอโดนตีปกติจะไม่ได้โดนเบาลงนะ skill 2ครับจะเป็น skill ติดตัวเลยนะครับผมมีรับ damage เบาลงด้วย skill 3เมื่อโจมตีปกติครับผมเทนเทนนั้นจะเพิ่ม damage 20% นะครับผม damage skill ในระยะเวลา 3 รอบแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับผมที่จะเพิ่ม แล้วก็นี่ skill สุดท้ายครับผมเมื่อโดนโจมตีเทนเทนจะแบบเคาน์เตอร์กลับไป 200% แถมยังมีเลือดไหลอีก 75% จาก skill นี้นะครับทุกคนเหมือนแบบเราไปยืนไว้ตำแหน่งแรกโดนตีมาเคาน์เตอร์กลับไปก็ mark สถานะเลือดไหลไว้โดนโจมตีกลับมาก็ ตีสวนกลับมาอย่างนี้ครับผมก็ mark ไว้ damage ติดตัวมันอยู่ที่ 31,000 ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายครับผมอาชีพเป็น fighter ด้วยนะครับผมสามารถที่จะเล่นเป็นตัว tank damage ได้มีเลือดไหลครับผมเอาตัวละครระดับ SS มา heal อย่างเช่นตัวของซึนาเดะก็ heal แรงครับผมเอาซึนาเดะมา heal หรือเอาอาซึมะมา heal เป็นตัวระดับ SS เราสามารถที่จะผสมได้นะครับผมหรือว่าจะเอาเทนเทนไปเคาน์เตอร์กับตัวของฮันโซครับผมฮันโซก็มีความสามารถคล้ายๆกับตัวของไอตัวของอุซบนิวเวอร์นะครับที่อยู่ในเกมของวันพีซอันนี้พูดถึงตัวละครระดับ SS นะที่สามารถเอามา combo กับตัวละครระดับ S ได้ก็ผมสรุปรวมๆให้ตัวละครระดับ S ที่น่าปั้นที่ผมมองว่าแบบดีมากๆที่ใช้ได้ยาวๆครับผมก็คือตัวแรกเลยคือล็อกลีนี้ก็อย่างที่พูดถึงไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมสำคัญมากเลยในการผ่านด่านมี stun คือ stun แน่นอน 100% ครับตีปกติตัวแรกแล้วก็ยังมีแบบโอกาสควบคุมแถวหลังอยู่เพราะฉะนั้นก็ธาตุไฟอย่าลืมอัพล็อกลีไปด้วยนะครับผมธาตุลมสีเขียวก็แนะนำเป็นตัวของอิโนะเพราะว่าเหมาะกับการเอามา sup ทีมครับผมมีทำให้กลายเป็นหินแล้วก็ทำแบบ skill แรงขึ้นนิดนึงก็ถือว่าดีพอประมาณอยู่นะครับผมส่วนตัวอื่นนั้นก็ยังไม่ค่อยดีกับตัวละครเหล่านี้นะครับผมส่วนธาตุดินนี้ไม่ค่อยมีตัวที่ผมอยากแนะนำให้ปั้นเลยเพราะว่ามันไม่มีตัวที่เป็นแบบเพิ่มความสามารถโดยตรงหรือว่าโดดเด่นโดยตรงครับผมมีแต่ตัวที่ประมาณว่าสุ่ม stun ก็แค่ตัวเดียวตีก็แค่ไม่กี่ตัวอย่างนี้นะครับผมธาตุดินเราข้ามไปปั้นตัวละครระดับไอตัวของ SS เลยนะครับผมอย่างเช่นคารินกลายเป็นหินเซตสึก็เป็นตัว support นะครับผมซึนาเดะเป็นตัว heal อย่างนี้หรือจะเป็นเดยิดาระกาละแต่ก็ไม่ใช่ damage ที่ดีขนาดนั้นครับผมเพราะฉะนั้นก็ธาตุดินพยายามอย่าสุ่มหานะครับผมเราไปเน้นธาตุอื่นๆดีกว่าเนาะมาถึงธาตุสายฟ้าตัวละครระดับ S ก็จะมีจานไกครับผมถ้าแล้วถามว่าพวกอ้าวฮินาตะคาคาชิได้ไหมก็มันไม่ค่อยดีนะครับผมฮินาตะก็มี skill heal เลือดก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไปผ่านด่านหรือไประดับไกลๆได้ครับถ้าเป็นจานไกลอย่างนี้คือมันแบกได้นะครับสมมติว่าเราอัดเป็น8ดาวมันก็สามารถแบกทีมไปในระดับหนึ่งได้มีทั้ง heal เลือดมีเคาน์เตอร์ลดพลังโจมตีอะไรต่างๆก็จัดมาเป็นตัวที่ดีมากๆเลยตัวละครระดับ SS มันก็ดีมากๆนะครับว่าเหมาะกับการที่จะสุ่มหาที่สุดคือสายธาตุสายฟ้านี้นะทุกคน ส่วนธาตุน้ำเฮ้ยคิสเมะเพิ่มมาน่าจะสักพักแล้วแหละธาตุน้ำครับตัวละครระดับ S ก็จะมี 2 ตัวเทนเทนกับตัวของซากุระที่อยากแนะนำให้เล่นนะครับผมส่วนพวกคาบุโตะซาบุสะไอซาอิอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ยังไม่โดดเด่นเนาะเราก็ข้ามไปก่อนครับตัวละครระดับ SS มันน่าปั้นมากเลยนะสำหรับธาตุสายฟ้านี้นะครับผมก็เอาง่ายแทบทุกตัวครับผมมีข้อดีของมันหมดเลย ในส่วนของธาตุไอธาตุน้ำสิผมพูดผิดขออภัยด้วยทุกคนก็ธาตุน้ำเนี่ยตัวละครระดับ SS น่าปั้นหมดเลยนะครับผมดีหมดเลย แต่ถ้าจะให้ใช้ยาวๆก็ไออุทาคาตะกับไอตัวของคิสเมะครับผมที่ไปยาวๆได้ครับผมซุยเกสึนี้ก็ไปยาวได้เหมือนกันนะ เป็นตัว support ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ ส่วนธาตุพิเศษนี้ก็ไม่มีตัวอะไรน่าปั้นเลยนะในระดับ S ทุกคนส่วน SS ก็มี 2 ตัวที่เล็งๆไว้ครับผมที่มันสามารถหาได้ง่ายมีไอ ฮิโรเซนกับโอโรจิมารุส่วนฮิดันกับซาโซรินี่ก็ค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะถ้าถามว่าดีไหมก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นทุกคนเราสามารถไปปั้นเป็นธาตุปกติดีกว่าแล้วก็สรุปประมาณนี้ส่วนตัวอื่นที่ผมไม่แนะนำอ่ะถ้าชื่นชอบจริงๆก็สามารถปั้นได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็อยากให้พยายามปั้นตัวที่ผมแนะนำเพราะว่ามันจะเล่นง่ายถึงเราอาจไม่เยอะแต่ละครมันก็สามารถที่จะดึงเอาประสิทธิภาพออกมาได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ส่วนการแบบเอา skill มาปล่อยให้ทุกคนดูนั้นก็ผมไม่มีคลิปประกอบเลยทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหาตัวละครได้เยอะเกมมันก็เพิ่งเปิดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาตัวละครทุกตัวแล้วก็อัพดาวไว้เดี๋ยวจะไล่รีวิวให้ทุกคนดูนะครับหรือใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรแบบไหนมาก็เดี๋ยวขอเข้ามาได้นะครับผมจะไล่รีวิวทำคลิปให้ทุกคนแบบพยายามหาความรู้มาแบ่งปันมาแชร์เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่องนะครับผมเราจะได้เล่นเกมนี้ง่ายขึ้นเนาะส่วนสัตว์หางเดี๋ยวผมผ่านด่านไอตัว 16 10 เมื่อไหร่ผมจะมารีวิวสัตว์หางมันน่าจะมีทั้งหมดประมาณ 4 ตัว ถ้าอิงมาจากเซิร์ฟเวียดนามนะ ผมจะพาทุกคนมาดูข้อมูลคร่าวๆของสัตว์หางกันว่ามันจะเป็นแบบไหนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครที่ดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม หรือใครอยากดูคลิปแบบไหนประมาณไหนก็สามารถมาพูดคุยมาเสนอแนะ มาติชมมาอะไรกันได้นะครับผมก็ยินดีรับฟังทุกๆ คนเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ